สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแล้วก็เกมแนวแฟนตาซีนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะก็มาอยู่ในเกม Dynasty Scrolls นะครับ ซึ่งเกมนี้กำลังจะเปิดให้บริการในประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 20 เมษายนนะครับ เป็นชื่อเกมว่าบันทึกลับสามก๊กนะครับ ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่นะครับผมสำหรับเกมนี้นะคลิปเกี่ยวกับการรีวิวเกมเบื้องต้นผมทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็ดูได้ใน Channel นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเป็นการสุ่มกาชาล้วนๆเลยนะครับ ก็จะมาลองดูว่าการสุ่มกาชาของเกมนี้จะมีโอกาสที่จะได้รับตัวดีๆ แค่ไหนนะ จะแบบเกลือหรือเปล่าหรือว่า จะแพงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ โดยการที่เราจะมาสุ่มกาชาวันนี้นะครับ ก็เตรียมไว้ประมาณน่าจะ 150 ใบนะครับ ก็ประมาณ 15 มันติเนาะ ของเซิร์ฟไทยนะครับ ถ้าเกิดลงทะเบียนล่วงหน้าครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ เขาก็จะให้เราสุ่มกาชาฟรีตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยเนี่ย ประมาณ 3 multi ก็คือ 30 ใบนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวละครระดับ epic แค่ไหนนะครับ โอเค เข้าไปที่หน้าสุ่มกาชากันเลยนะครับ อ้าว กดผิดซะอย่างนั้น เดี๋ยวต้องกดที่ รับสมัครทหารตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้า รับสมัครทหารแบบพิเศษนะครับ แบบพรีเมียมนั่นเองนะ ปึ๊บ นี่ ก็อย่างที่เคยให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับขุนพลระดับ epic ของฝั่งวีก๊กนะครับ ก็คือก๊กของโจโฉนะก็จะมีเตียวคับนะครับแฮหัวเอียนแฮหัวตุ้น เขาทูนะครับ เตียวเลี้ยวแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น ชื่ออะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นสายเวทนะตัวผู้หญิงนะ แล้วก็ฝั่งจกก๊กนะครับ ของเล่าปี่ก็จะมีจูล่งนะครับ เกียงอุย อุยกายนะครับฮองตงเตียวหุยแล้วก็บังทองนะ ของจกก๊กนี่ผู้ชายล้วนนะครับ แล้วก็ของวีก๊กนะจะมีโลซกนะครับ ไทซูจู้นะครับลีเหมิง ซุนเกียนซุนกวนแล้วก็ ตาเกียวเสี่ยวเกียวไม่รู้คนไหนเหมือนกันคนนี้บิ๊กน่าจะเป็นโอบิ๊กโอเคครับ แล้วก็ทางฝั่งวอลลอดนะครับ ก็จะมีหมอหัวโตนะ มี กองซุนจ้านนะครับ มีตั่งโต๊ะหัวสงหัวหยงนะครับ ประมาณนั้นนะคร่าวๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มดูเลยแล้วกันนะครับ มีตัวสุ่มอยู่ 35 แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรากดหมดไปเลยก็ได้ นะ เอาล่ะ มาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า มันติแรก ปึ๊บ
A 3-foot sword and immortal merit
โอ้โห ได้ epic มาแล้ว 1ตัวนะครับ ก็เป็น
are what a real man should carry.
ไทซูจูนะครับ
A true gentleman is open and poised.
อันนี้จะเป็นฝั่งงอกกนะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นเศษชิ้นส่วนนะครับ เรารวบรวมชิ้นส่วนครบเนี่ยก็จะสามารถ ปลดล็อกตัวละครมาใช้ได้ด้วยนะครับ โอเค มันตีที่2ต่อกันเลย
There is no retreat in my book.
เปรี้ย คราวนี้ได้เป็น ระดับ rare นะครับ เราจะข้ามระดับ rare ไปแล้วกันเนาะ
There is no retreat in my book.
จะดูแค่ระดับ epic นะ ครับ
I'll live my own life.
rare แล้ว
I'll live my own life.
Flog me harder, my lord.
ฟืบ rare 3ตัวรวดเป็นอุย กาย
Burn them to death! All of them!
La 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 la. I'll live my own life.
โหรอบนี้นี่มา rare 4ตัวนะครับ แต่ว่าพอตัวซ้ำเนี่ยเราก็จะได้เป็นฉาด30 อันนะครับ ไม่มี epic เลยอะ่ะ <laughs> เอาต่ออีกหนึ่ง multi
I do what my lord tells me to do.
โอ้ ได้ epic ตัวหนึ่งแล้วนะครับเป็นเคาทูนะ
Fight me! Fight me if you dare! Death does not scare me.
โอ้ ตัวนี้ rare แหมตกใจ จริงๆตัวนี้มีแจกฟรีด้วยนะ
Death does not scare me.
ผ่านด่านไปเรื่อยๆก็จะได้นะครับตัวนี้ โอเค ก็เท่ากับว่า30 ใบเราได้ตัวระดับ epic มา2ตัวนะครับ อ่ะ มันเหลือใบสุ่มอีก6ใบ เดี๋ยวเรากดเล่นไปแล้วกันทีละใบ
We shall ally with Liu Bei against Cao Cao.
โอ้นี่ เปิดแบบทีละใบก็มีโอกาสได้ epic นะครับ นี่ได้โลซกมาอีกตัวหนึ่ง
We shall ally with Liu Bei against Cao Cao.
โอ้โห เปิดไปอีก โอ้โห เท่ากับว่าเนี่ยเริ่มเล่นใหม่นะครับ ได้ตัวระดับ epic มา
I'll do my best.
3ตัวเลยอะ ไม่น้อยนะ เดี๋ยว จริงป่ะ กดไปดูนี่ อันนี้พวกอัปเกรดได้นะครับ ก็เราได้โลซกนะครับ เปิด36ใบเนาะ36ใบแรก ได้โลซกของงอกกนะครับ ไทซูจู้ของงอกก แล้วก็ได้เคาทูของ วีกกนะครับ อันนี้รู้สึกจะมี combo กันด้วยนะเนี่ย ดู info สิ combo ฮีโร่ combo กับตัวไหนได้เนี่ย ไม่มีเลย <laughs> ตอนนี้ต้องไป combo กับหัวโตนะ อยู่ทางฝั่ง warlord นะครับ โลซก แล้วไทซูจู้มันไป combo กับใครล่ะเนี่ย อ๋อ ไป combo กับจิวท่ายใช่ไหม แต่ว่ามีถ้าเอาโลซกลงคู่กับ ไทซูจูนะครับ ATK เพิ่ม 20% อันนี้ก็คือเราได้อยู่ในฝั่งเดียวกันเนาะอยู่ใน combo ของเขานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับ เอาละเราก็มาลองสุ่มกันต่อนะครับกับอีก1 ID ที่ผมเตรียมไว้นะเตรียมไว้ทั้งหมด5 ID นะครับก็ รวมๆแล้วนี่150ตัวละคร150การสุ่มก็15 multi เนาะ มีแถมๆไปบ้างนิดหน่อยนะครับโอเค มา10ใบ1 multi ปึ๊บดูซิว่า epic จะมาอีกไหม
They won't know what hit them.
วับ โห epic มานะครับก็ได้ค่อนข้างง่ายนะ แฮหัวเอียนนะครับตัวนี้อยู่ฝั่งวีก๊กนะ
Never let your enemy know your next move.
จอมธนูแห่งวีก๊กนั่นเอง โอเคกดต่อ ฟืบ
If I must die, I shall die.
ตัวนี้เป็น ระดับ rare เฉยๆเนาะ
My arrow will shoot Guan Yu off his red hair.
แต่นี่ก็ อยู่วีก๊กเหมือนกันนะเนี่ย
This is as far as you go.
ป๊าบ
This is as far as you go.
แหม rare อีกแล้วรอบ2นี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ epic นะ
I'll live my own life.
จะเป็น rare ล้วนๆนะ ครับ
La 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 la. Boom!
ไม่มีนะครับต่อไปก็อีก multi หนึ่งเนาะ rare มาไหม
There is no retreat in my...
โอ้โห
There is no retreat in my book.
rare เลย <laughs> จะเอา epic สิ epic ปึ๊บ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 
The gods will protect my people.
ซุนเกียนนะฝั่งได้ epic แล้วครับคราวนี้จะเป็นฝั่งง่อกกนะครับ
Combat is the best teacher.
โอ้ตัวบึกมากซุนเกียน
If needed, I will sacrifice my own life.
โอ้ได้จิวท่าย ด้วย
A true hero does not retreat.
rare hero นะครับก็ รู้สึกฝั่งง่อกกจะมานำเลยนะ โอเคตอนนี้ได้ epic มา2ตัวแล้วนะครับมาลองสุ่มทีละใบต่ออีก6ใบ ยังไม่ได้นะได้แต่ชาร์ดนะครับ ชาร์ด แล้วก็น
Only one person in the whole world understands me.
ี่ บังทอง นะครับ ตัว epic อีกแล้วฝั่งจกกกนะครับ
One day, I will soar high.
ถือว่าอัตราการสุ่มได้ค่อนข้างง่ายเลยนะเนี่ย ทำไปเล่นไป เพราะว่า สุ่มไป2 ID นะ ID ละ36ใช่ไหมได้เป็น ระดับ Epic 3ตัวทั้ง2 ID เลยโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปลองอีก1 ID นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสุ่มครบ50ครั้งเนี่ยเราก็สามารถ เลือกตัวละครได้เลยนะครับระดับ Epic 1ตัวด้วยนะ มาต่อกันที่ ID ที่3นะครับก็อีก3 multi เนาะ36ใบ ไปแล้ว multi แรก
Flog me harder, my lord.
ตัวนี้เป็น ระดับ rare วี
Burn them to death,
กาย
all of them. I am sure you have heard my name.
งานเห ลียงนะครับ rare อีกแล้ว
I demand a duel.
อ้าว epic เรา ไม่มาเหรออ๋อ
You will be surprised to know who I have slain.
นี่ epic นะ ครับหัวหยงนะ อันนี้จะเป็นทางฝั่ง
Of all these people, is there not a single one who can fight?
Warlord นะ โอเค แล้วก็ multi ที่2จัดไป
I shall avenge my friend.
หวนโช โหเมื่อกี้มีงานเหลียงก็ต้องมีหวนโชนะ
Is that all you've got?
คู่หู คู่หาเขา
Lu Bu is overrated! Lu Bu is overrated! Burn them to death!
โอ้โหองกายอุยกายนะซ้ำ
Burn them to death! All of them!
แหม multi ที่2เนี่ยจะไม่มี epic นะ multi ที่3นะครับน่าจะได้ epic อีก1ตัวนะ ปั๊บเข้าให้นะครับ
One must be enlightened to be saved.
โอ้ ตัวนี้จะเป็นกุนซือทางฝั่ง Warlord นะครับ
<laughs> Embrace my curse. I demand a duel!
แล้วก็งานเหลียงอีกแล้ว
I demand a duel!
โอเคก็3 multi นี้จะได้ตัว epic 2แล้วเดี๋ยวมาเปิดทีละใบนี้น่าจะได้อีกตัวหนึ่งถ้าตามปกตินะ อ้างอิงจาก2 ID ที่แล้ว ไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่า เอ๊ดูเงียบๆแรดูเงียบๆโอ้เหลือแค่2 epic นะครับก็รอบนี้36ใบได้แค่2ตัวเนาะโอเคไปดู ID ต่อไปกัน โอเคมาหวดกันต่อ อีก3 multi สำหรับ ID ที่4ปึ๊บ
Burn them to death! Flog me harder, my lord!
จะมี แบบ epic สัก4ตัวไหม
Is that all you've got?
สูงสุดตอนนี้ยังเป็น 3 ตัวอยู่
Is that all you've got?
นะครับ
I will protect the Han Dynasty with everything.
มาแล้ว 1ตัวนะ ครับ กองซุนจ้านเนาะ
White Horse volunteers, charge!
กองซุนจ้านเป็นฝั่ง Warlord นะครับ เดี๋ยวลอง close ดูแล้วไปลองเปิด แบบทีละใบดูดิ เริ่มมีสูตร <laughs> เปิดทีละใบให้ครบ6ใบก่อนโอ้โห
How dare you wound me?
แห่หัวตุ้น มาอีก 1นะครับ Epic Hero มังกรตาเดียว
I will kill you, but consider it an honor.
โอ้โหอย่างเท่เลย ปึ๊บ แล้วก็
I'll make father proud.
โจผี
I'll make father proud.
โอ้โหโจผีนี่ถืออะไรตราหยกมังกรมาไล่ทุบ แล้ว ก็แฮหัว
Never let your enemy know your next move.
เอียน เฮ้ยเปิดทีละใบได้เยอะกว่าเหรอ 3ตัวแล้วอะ
Never let your enemy know your next move.
จริงดิ อ้าวยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะอีก2 multi นะเนี่ย ปึ๊บ นี่ได้มา3ตัวแล้วนะครับ
Is that all you've got? Is that all Got. Flog me harder, my lord.
มาดูซิว่าจะมี
Flog me harder, my lord.
ถึง 4ถึง 5หรือเปล่า โอ้ยเงียบเลย <laughs> ข้ามกระจุยเลย โอเคเหลืออีกหนึ่ง multi ปึ๊บไป จะมีมาอีกไหม epic ของ เรา
White Horse Volunteers, charge!
เอ้าซ้ำนะครับโอ้ ออก 4ตัวแต่ว่าซ้ำนะ
White Horse Volunteers, charge!
กองซุนจ้านนะครับ
Does not scare me. This is as far as you go.
โอ้โหน่าเสียดาย อุตส่าห์ได้หลายตัว แต่ดันซ้ำอ่ะโห สรุปแล้วอันนี้นี่ได้ epic 4นะครับแต่ว่า มันดันเป็นตัวซ้ำไปซะหนึ่งนะครับ แหมน่าเสียดายมากเลยเพราะว่า ได้ทั้งแฮโฮเอียนแฮโอตุ้นนะครับ โหสองพี่น้องจากวีก๊กเลยนะ แล้วก็ได้กองซุนจ้านนะครับแต่ว่ากองซุนจ้านซ้ำนะอ่ะทีนี้มาดูดีกว่าไหนๆก็อุตส่าห์ได้ซ้ำ ซ้ำก็จะสามารถทำการ rank up ได้นะครับได้ฉาดซ้ำมาพอ rank up แล้วจะได้อะไร เพิ่ม ดาว
I will protect the Han Dynasty with everything I have.
1 2 3 4 6 7 คือเราได้ตัวซ้ำเนี่ยเราต้องเอามากดเพิ่มดาวนะครับโดยสามารถกดดาวได้ถึง7เลยนะครับ คือเรียกได้ว่ายังไงก็ต้องได้ซ้ำอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็กดไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองอีก ID หนึ่ง เอาละมาถึง ID สุดท้ายที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็อีก36ใบนะ3 multi กว่าๆนะ รอบแรกเนี่ยกดไปยังไงก็ epic ตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ ดึงมาเลย
Cao Cao must be dealt with
เฉินกง
before he causes more damage. Remember my name, for victory shall be mine.
Defense is equally as important as slow and steady
เอ๊ะทำไม rare มา 2แล้ว epic แล้วล่ะ
wins the race.
There is no retreat in my book.
rare มา 3 <laughs> epic ไม่โผล่แน่เลย
There is no retreat in my book.
ฮึบโอ้โหยังดีไทซูจู้
With my blood, I shall pave the with my blood, I shall pave the way for my lord.
มานะ รู้สึกว่าทาง ฝั่ง วีก๊กกับง้อก๊กจะมาเยอะนะเท่าที่ผมสุ่มไปเนี่ยทางจกก๊กแทบจะไม่เห็นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองสุ่มแบบทีละใบ จนหมดเลยละกัน26ครั้งนะเพราะรู้สึกว่าสุ่มทีละใบได้ตัวดีๆเยอะกว่า มาลองกันให้แบบเห็นๆไปเลยว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า ปึ๊บ
I have defeated
ได้มาอีกหนึ่งตัวอ๋อนี่เป็นแรเนาะไม่ใช่ epic นะครับ
much stronger generals than you.
ยังไม่ออกนะ
Foolhardiness
แรอีกแล้ว
is nothing to be afraid of.
เงียบเลย ออกแต่ฉาดล้วนๆนะครับ
I have defeated much strong. I have served 3 generations of the Sun family.
Change is the only constant.
ติวครับนะ เป็นระดับ
It's all about the right strategy.
epic นะครับ
I'll live my own life. La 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 la. Boom!
Death does not scare me. This is as far as you go.
รอบนี้แวว ว่าจะออกแค่ 2ตัวนะครับ
If needed, I will sacrifice.
โอ้ ก็ยัง rare อยู่แหมนึกว่า
A true hero does not retreat.
epic โอเคอันนี้ออก2ตัวนะครับที่เป็น epic ก็ การสุ่มฟรีนะครับประมาณ30ใบสุ่มนะครับ3 multi เนี่ยก็น่าจะได้ตัวระดับ epic ประมาณ 2-4 ตัวนะครับแล้วแต่ดวงนะใครอยากจะแบบลอง รี ID แล้วก็สุ่มดูก็ <laughs> ลองคิดดูแล้วกันว่าประมาณไหนนะเพราะว่าโอกาสออกมันก็จะยากขึ้นนั่นแหละนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ Dynasty Scrolls นะครับก็หาเล่นได้ในเซิร์ฟต่างประเทศหรือว่าจะรอเซิร์ฟไทยเปิดนะครับวันที่ 20 เมษายนนี้นะครับก็ไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ